รัฐบาลก็เตือนระวังค่ะโรคอุจจาระร่วงในช่วงฤดูร้อนแนะนำว่ายึดหลักสุก-ร้อนสะอาดค่ะ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าช่วงฤดูร้อนขอย้ำเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอันตรายจากโรคที่มักจะเกิดขึ้นและขอให้ประชาชนหมั่นดูแลสุขภาพโดยเฉพาะความสะอาดของอาหารข้อมูลจากกรมควบคุมโรคพบว่าโรคที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงอากาศร้อนประกอบด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 14 มีนาคม 2568 มีผู้ป่วยสะสม 211,194 ราย โรคปอดอักเสบป่วยสะสม 111,552 ราย โรคอาหารเป็นพิษป่วยสะสม 37,831 ราย และโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันป่วยสะสม 129,638 รายค่ะ
ครับผมก็พบผู้ป่วยสูงสุดนะครับคืออายุ 0-4 ปีในช่วง 10 ปีนะครับปีพุทธศักราช 2558 ถึงปีพุทธศักราช 2567 อัตราป่วยมีแนวโน้มลดลงนะครับผู้เสียชีวิต 1-4 รายต่อปี การป้องกันโรคให้ยึดหลักสุก-ร้อนสะอาดครับล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้สะอาดเลือกดื่มน้ำต้มสุกหรือน้ำดื่มบรรจุขวดที่มีเครื่องหมายอย.รวมถึงเลือกบริโภคน้ำแข็งที่สะอาดกันด้วยนะครับ